กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับน้าหนุ่ยอีกครั้งหนึ่งครับ FC เนาะ โอ้ยเฮียนคักครับท่านผู้ชมเนาะ ผีเมตานีครับไปเอาเลขเด็ดมาให้ครับท่านผู้ชมเนาะมาดึงขาครับท่านผู้ชมมาดึงขาบอกเลขน้าหนุ่ยครับเป็นตัวเลข3ตัวบน2ตัวล่างครับ แต่ที่สำคัญปกตินี่ผีเมตานีนี่บอกเลขแม่นครับท่านผู้ชม อันนี้มาสองเลยครับท่านผู้ชมเนาะมาสองคนมาสองโตวครับผีเมตานีครับ ใส่สุดไทยท่าแป้งหนาขาวมาเลยครับท่านผู้ชม สงสัยเพิ่นมักน้าหนุ่ยนะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าน้าหนุ่ยเพิ่นเป็นคนโสดครับ FC เนาะคนโสดบ่มีเมียครับท่านผู้ชม ผีแม่ตานีนี่มักจะมาวนมาเวียนครับ วังสองสามมื้อนี่เพิ่นว่า ไปไหว้แม่ตานีอยู่ต้นกล้วย เป็นต้นตานีครับท่านผู้ชมสูงใหญ่ยาวครับท่านผู้ชมไปขอเลขล่ะครับท่านผู้ชมตกแรงมามาฝันเลข3ตัวครับมาดึงขา ไปรับชมเรื่องเล่าวเด็ดๆกับน้าหนุ่ยครับว่าสิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะงวดวันที่1ธันวาคมพศ2566นี่ครับไปรับชมรับฟังกันครับ กับสวัสดีครับน้าหนุ่ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าหนุ่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
อุ้ยคือเฮียนคักแท้น้าหนุ่ย
ครับ <laughs> เฮียนอยู่
มาแล้วที่บ่ครับ
มาแล้วครับ
เว้าสู่ฟังนะครับเพิ่นมาแนวไหนครับผีเมตานีนี่ครับ
ทีนี้ ก็มาแนวเดิมสักหน่อยนึงครับ
ครับผม
มาเขย่าขาแนวเดิมนะครับ
เขย่าขา
ครับผมมาเขย่าขาแนวเดิม
แนวเดิมคันถ้าภาษาอีสานนี่เรียกว่าดึงขา
ครับผม ใช่ดึงขา
ครับผม
แต่มางวดนี้มาแปลกครับผม
ครับแนวไหนอีกครับ
มาสองคนนะครับ
มาสองคน
ครับผมมาสองคน
ครับถูกครับผม
อีกคนนึงก็เป็นผู้หญิงเนี่ยอีกคนนึงก็เป็นคนเก่าเลยนะครับ
คนเก่าแล้วก็
พาผู้หญิงมาอีกคนหนึ่ง
เพื่อนมาด้วย
เพื่อนพาเพื่อนมาด้วย
อืมครับผมครับผม
ครับ มาเป็นไงหวยเหยถูกหรือเปล่าเราบอกโอ้ยไม่ถูกเลยงวดก่อนไม่ถูกเลย
ครับ
บอกเอาเดี๋ยวงวดนี้จะ ให้ เอาไปแทงใหม่นะรวยแน่งวดนี้นะครับ
โอ้ครับผม
บอก <laughs> รวยแน่
ผีเมตานีได้ที่เด็ดมา
ได้ทีเด็ดมาครับ
ครับถูกครับผม
ไม่ได้มานานนะครับ
ครับผม
ไม่ได้มานาน
ไม่ได้ผีเมตานีเนี่ยถ้าฝันนี่ส่วนมากจะแม่นอยู่เนาะ
จะแม่นก็ถูกดูหลายงวดเหมือนกันนะครับ
ครับผม ครับก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างธรรมดาเนาะน้าหนุ่ยเนาะ
ครับผม
จังๆเลย
มา แต่มาแปลกงวดนี้
สวยไหมครับอีกคนหนึ่งนั่นน่ะ
มา อีกคนนึงก็สวยครับผม
อืมครับผม
ทาแป้งหน้าขาวเลยครับทารูปปากแดง
อา ครับผม
<laughs> ใส่สบายนะครับ
โอ้ใส่สบาย
ใส่สบายมาด้วยกัน
ครับ นี่ล่ะแนวน้าหนุ่ยก็คนโสดเนาะ ครับน้าหนุ่ยคนโสดครับท่านผู้ชมบ่เคยแต่งงานมาเลยบ่เคยมีเมียบ่ครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยโอ้นี่ล่ะผีแม่ตานีมักจะวนเวียนกับคนโสดเนาะครับ FC เนาะ อ้าวเพิ่นมาบอกตัวไหนครับน้าหนุ่ยเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
คนเก่าก็บอก357ครับผม
357
ครับผม357อีกคนนึงก็กระซิบบอกอีก
อืม
กระซิบบอกเอา งั้นฉันให้2ตัวอย่างเงี้ย
ครับ
บอกเอา49ไปเล่นเลยเอาไปเล่นเลยแทงเต็มที่ไปเลย อย่างเงี้ยเต็มที่ไปเลยครับผมเต็มที่ไปเลย
เต็มที่เลยรางวัลที่หนึ่งเลย ครับ อืม
บอกงวดนี้ไม่พลาดแน่ครับก็บอก
ครับผม
เอางวดนี้หนุ่ยเหนื่อยใจ งวดนี้สงสัยจะรวยแน่แล้ว
อืมครับมันเป็นวันพระนำเด้เนาะครับน้าหนุ่ย
ใช่อยู่ครับ
อืมเมื่อคืนนี้วันพระน่ะ
งวด ครับเมื่อคืนวันพระ
ครับ อู้ขนหัวลุกเลยครับ FC
ชอบ ใครชอบมาวันพระนะครับ
อืมครับวันพระเนาะ
ครับผม
คืนปล่อยผีล่ะครับวันพระคืนปล่อยผีนะหนุ่ย
ครับ ครับผม
นี่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวเครื่องแป้งกับสูทไทยนี่งวดนี้จังๆเดี๋ยวซื้อให้
เดี๋ยว ซื้อมาให้อีกครับ ซื้อชุดซื้ออะไรมาให้อีกครับ
ซื้อมาให้อีกเนาะ
ครับผม
เอาครับให้ได้หลายๆเดี๋ยวสิ ทำบุญไปให้ครับ
ครับ
อืม
ทีนี้จะเอาถ้าเกิดถูกวันนี้จะเอาอาหารไปเซ่นไหว้นะครับ
โอ้เอาอาหารอีกครับผม
ใช่เอาอาหารไปเซ่นไหว้ด้วย
ครับ
เพราะไม่ได้มานานเนี่ย
ครับอืม
เอาไปเซ่นไหว้ผลไม้อะไรพวกนี้ครับ
ครับๆได้ครับผมผีพ่อมาไหมครับนี่
คือพ่อก็ยังไม่ทันมาครับ
ไม่ทันมาอาไม่เป็นไรเนาะบอกจังๆเลยพูดออกมาหรือเขียนให้
ครับ พูดออกมาครับ
พูดมาเลย
พูดมาเลย
ตัวไหนนะครับตัวไหนนะ
357ครับผม
357
คนหนึ่งบอก357อีกคนหนึ่งบอก4 2ตัว49
49 ครับ
ครับ
อ่ะน้าหนุ่ยมั่นใจครับ FC งวดวันที่ 1ธันวาคม
ครับ งวดนี้ออกแน่ครับผม
ออกแน่
ออกแน่เลย
สุดยอดเลยยกนิ้วให้นะ
<laughs> สุดยอดเลยนะครับงวดนี้
ครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆครับน้าหนุ่ยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้าหน่วย
ครับผม
ร่ำๆรวยๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของน้าหนุ่ยครับท่านผู้ชมโอ้เฮียนคักครับท่านผู้ชมเนาะ มาสองคนเลยครับ ผีเมตานีครับแต่งตัวงามครับท่านผู้ชมมาดึงขาบอกเลขคือเก่าครับมั่นใจครับ357 357ครับเลข2ตัว49 49ครับแต่อย่าลืมครับ เลขเก้านี่หมุนขึ้นเป็นเลข6นำจักหน่อยครับ46ก็ได้เนาะครับคันถามมักตรงๆก็คือ49ครับ357แล้วก็49ครับ FC งวดวันที่1ธันวาคมพศ2566ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปไสครับ FC บ่าวแอมโลทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ